ฝรั่งช่วยเหรอ
ช่วย
จริงเหรอ
แบบ
คืออะไรอ่ะ
ก็คิดถึงแต่บ้านไงไม่ได้เครียดแต่บ้านไม่ได้เครียด
นึกแล้วมันยิ่งอยากออกไปหานะหนูว่า
แต่มันมีกำลังใจ
หนูว่าพี่น่าจะร้องไห้มากกว่า
เออร้องให้มันระบาย
ร้องไห้พี่ร้องแบบร้องไม่หยุดอะ แบบนึกถึงเรื่องอะไรพี่ร้องร้องร้องจนไม่มีอะไรจะนึกแล้วอะแค่นั้นแหละพี่จะหยุดร้องพี่จะมีรู้สึกฮึดขึ้นมา
มันไม่ได้อยากจะร้องไห้แต่มันรู้สึกผิดหวังในตัวเองอีกแล้วเหมือนตอนที่ออดิชั่น12คนเลยเหมือนตอนที่อ100คนในบ้านแพรออกมาร้องไห้ข้างนอกเว้ยแพรรู้สึก
รู้อะ
fail กับตัวเองเว้ย
เธอต้องอะไร
คืออันรอบเนี้ยก็เหมือนกันอะคือเหมือนกับว่ามันไม่ได้มาเครียดนะจุดเนี้ยเข้าใจปะมันเหมือนมันเครียดกดดันมานานแล้วอะ
พี่ยังเฟลเลย
เหมือนมันเครียดมานานแล้วเรื่องโจทย์เพลงเรื่องเพลงเรื่องเต้นเรื่องร้องมันเหมือนเครียดมานานแล้วเครียดเครียดเครียดสะสมแล้วแบบ มาเจออย่างเงี้ยก็เลยปุ้มไปเลย
จะพูดยังไงดี ไม่ต้องเครียด
อืมโอ้โห
ไม่ได้ช่วย
มันแบบอายุแค่17กันเองจะไปคิดเรื่องนี้เครียดเรื่องนี้มันไม่ถูก
หนู15พี่
เออ15โหเด็กเลยเครียดเรื่องนี้
หนูไม่ได้เครียดหนูนั่งกินเบานี่
มันไม่ถูกมันไม่
พี่
อยู่
เออใช่
ฝรั่งหนูไม่เด็กแล้ว
17มันก็ไม่น่าจะเครียดเรื่องนี้ดิ
หนูก็ไม่เด็กแล้วนะ
17นี่มันไม่เด็ก
ชีวิตมันมีอะไรกลายอย่างให้ต้องเครียดอีกในอนาคต
โอ้โหพูดเหมือนแก่มากช่วยด้วยเราห่างกันกี่ปี
ฮะ ไปถึงอะไรครับ
เราห่างกันกี่ปีพูดอย่างกับแก่มากพี่ฝรั่ง
อะไรเงินหากี่ปี
บอกว่าเราห่างกันกี่ปีพี่ฝรั่งพูดเหมือนพี่ฝรั่งแก่มาก
ไม่ก็ไม่ได้แก้แต่มาถึงความคิดที่มีไงก็คิดอย่างนั้นไง ก็แบบมันคิดว่ามันมีอะไรอีกมากมายที่ต้องเจอ
พี่
ใช่แต่เหมือนกับว่าณจุดเนี้ยก็เลยแบบเหมือนทำตรงนี้อยู่มันก็เลยเครียดตรงนี้ไงก็ตอนนี้มันเหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกมันไม่มีอะไรข้างนอกให้เครียดเลยอะ
ก็นั่นไงมันแปลก
แล้วเหมือนมันหรือเป็นเพราะว่าพวกเราว่างเกินไปวะ
ฮะ
หรือว่าพวกเราแบบว่างเกินไปพวกเราก็เลยสรรหาเรื่องเครียดมาใส่ตัว
โอ้ย เฮ้ย
ๆมันไม่มัน
คนอะไรมันนั่งอยู่ดีมันจะหาเรื่องเครียดมาใส่ตัว
น้ำมูกไหล
อย่าเครียดดิ
แต่หนูนั่งเฉยๆหนูยังหัวเราะคนเดียวเลย
น้ำมูกไหล ไม่หนูเครียดนะ
คนเรามันไม่อยากมีความเครียดหรอกพี่
โอ้ยน้ำมูกไหล
ไม่เห็นเครียด
เครียดร่างกายโทรม
พูด
ก็
ร่างกายก็บวม
แค่คำเดียวอย่าเครียด
พอว่างเนี่ยก็จะเริ่มนึกนู่นนึกนี่นึกนั่นแล้วก็เริ่มเครียดเครียดเครียด
พี่กลัวพี่ทำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้กลัวหรอกความจริงอะคือแบบสุดท้ายแล้วอะมันก็จะต้องออกไปทำเข้าใจปะ
ใช่
เดี๋ยว ไม่แต่พี่อยากพูดอะไรอีกเยอะนะแต่มันพูดไม่ได้ในนี่เพราะว่า แต่ถ้ามันพี่มีประเด็นหนึ่งเดี๋ยวพูดให้ฟังวันเสาร์ วันนี้มันพูดมัน
อ้าวแล้วจะพูดให้หนูฟังวะ
เออวันเสาร์กันวันเสาร์
เรียกเลยนะถ้าไม่พูดโกรธ
ทำไมหยุดร้องเพลงอะเมื่อกี้กำลังฟังเลย
อุ้ยก็พี่หนึ่งว่า ทีมงานว่า
ว่าไงอะ
บอกว่าถ้าเจ็บคอพี่ไม่ แบบเหมือนกับพวกพี่เขาเหนื่อยอะแล้วแบบเรามาตะโกนร้องกันแล้วพอเป็นอะไรพวกเขาก็ต้องพาเราไปหาหมออะไรเงี้ย พี่แม่ขึ้นไปนอนกัน
อ๋อ
ไปไปเลย
เครียดมากไงเครียดแล้วยิ่งอยากกิน
ขึ้นไปก่อนนะพี่แพร ไปกินกัน สักวันหนึ่งไม่ตายหรอก ไม่อ้วนหรอก
ไม่เอาอ่ะไม่กินเหล้า
โอ้ยถึงอ้วนก็เซ็กซี่อยู่ดี
พี่ฝรั่งเอ้ย
พี่แพรไปขึ้นนอน
พี่ฝรั่งเอ
ขึ้นนอนไปหลับเลย้
ยน้องเครียดมากเลยว่ะ
ไปหลับเลย ไม่เครียดอย่าเครียด ขึ้นไปแล้วหลับไปเลยแล้วตื่นมาก็แบบเป็นวันใหม่
ไปพี่แพรไป
ก็ลืมเลย
พี่ฝรั่งฝากขอโทษมาร์คให้หน่อยนะ
ขอโทษเรื่องอะไร
บอกมาร์คว่าแพรฝากขอโทษ
โอเคได้
แต่พระแพรต้องไปนอนแล้วพระแพรจะนอนก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 กระเป๋าหาย
ได้ฟันดีฟันดี
คุณนัทสวัสดีพี่ฝรั่ง
พี่ฝรั่ง หล่อมาก
ทุกวันเก็บ